ระวังไฟไม่ชาร์จ ถ้าหากว่าใครใช้รถ automatic อ่าที่มี ระวังปัญหาไฟไม่ชาร์จของรถ automatic ทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับ Yamaha Mio หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับก็เป็นรถของเราเองนะอ่าเราได้ซื้อมานะเป็นรถมือแปดซื้อมาจากช่างนั่นแหละนะก็ไม่บอกว่าซื้อมาจากที่ไหนก็แล้วกันแต่ที่แน่ๆงานของรถคันนี้หยาบมากๆเลยยำมาตั้งแต่หัวยันท้ายทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะอ่าเวลาเราไปซื้อก็เราก็ทำใจอยู่นะครับว่าเราต้องได้ของมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับทุกท่านจากพ่อค้านะทีนี้นะครับรถคันนี้ผมเชื่อว่านะเขามีปัญหาระบบไฟชาร์จนะดูจากลักษณะแล้วนะครับมีร่องรอยของการแก้ไขระบบไฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะสายคงสายคอยอย่างนี้นะเขาตัดออกหมดเลยนะนี่เห็นไหมสายคอยแก้มานะตรงนี้แถวๆนี้ก็รู้สึกว่ามีรอยพันผ้าเทปใหม่อยู่นะครับทีนี้ปัญหาไฟไม่ชาร์จเนี่ยนะครับสำหรับรถคันนี้ ตอนเราซื้อมามันก็ติดได้ดีอยู่หรอกนะครับแต่ถ้าเราใช้งานนานไปมันจะมีปัญหาเรื่องของอาการไฟไม่ชาร์จขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยนะเรา เพิ่งมาล้างเครื่องนะเรามาล้างเครื่องเรากำลังจะประกอบเครื่องนั่นแหละนะอ่าก็พอดีเราก็มาเจอปัญหาเรื่องของโซ่ราวลิ้นด้วยโซ่ราวลิ้นตัวเนี้ยนะที่เราแกะออกมาเนี่ยเราว่าจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นด้วยนะ อ่าโซ่ราวลิ้นเก้าสิบข้อแต่แกะออกมาจากซองนับได้เก้าสิบสองเนี่ยถ้าประกอบก็งานเข้าอีกนะอ่าอะไรเทียมก็ระวังกันด้วยนะอ่ามันจะมีเสียงดังนะถ้าใครไม่เช็คไม่สังเกตนะซองเก้าสิบแต่ของเป็นเก้าสิบสองนะอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของ อ่า อาการไฟไม่ชาร์จนะครับถ้าหากว่ารถคันนี้ผมเชื่อว่าโดนน้ำแล้วไม่ชาร์จเลยโดนน้ำแล้วไม่ชาร์จเลยนะครับทุกท่านนะอ่าทำไมผมถึงบอกว่าโดนน้ำแล้วไม่ชาร์จ ก่อนที่เรานะ จะทำการล้างชุดมัดไฟมันก็ปกติดีอยู่หรอกนะก็ดูเหมือนว่ามันสกปรกธรรมดาทั่วไปแต่พอเราล้างทำความสะอาดออกแล้วนะเรากลับมาเจอปัญหา นะครับปัญหาที่ว่าตรงนี้นะครับปัญหาที่ว่าตรงนี้นะอยากให้ทุกท่านได้ดูนะเดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่าตรงนี้ เห็นไหมเห็นรอยถลอกไหมขาวๆอ่ะ รอยถลอกไหมทุกท่านเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ยรอยถลอกทั้งหมดเลยนะครับอ่าไอไอรอยเส้นเดียวมันไม่เป็นไรรอยเส้นเดียวพวกนี้มันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามันเป็นสองเส้นตรงนี้ เกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นยัง อ่ะ มือก็สั่นด้วยสิ อ่ะมือก็สั่นด้วยอ่ะ ก็น่าจะเห็นอยู่เนาะเห็นชัดกันอยู่เนาะนี่มีรอยอยู่นี่เห็นไหม ทีนี้ปัญหาเนี่ยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าถ้าขับปกติมันขับได้นะแต่ถ้าโดนความชื้นเมื่อไหร่โดนฝุ่นเกาะเมื่อไหร่ ไฟมันจะไม่ชาร์จเผลอเผลอเผลอๆมันทำให้แผ่นชาร์จพังด้วยนะครับอ่าทำไมนะครับก็คือปกติไฟมันจะเริ่มจาก เริ่มจากศูนย์แล้วก็เวียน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 ไปตามเส้นแต่พอมันถลอกปั๊บแบบนี้ พอมันถลอกปั๊บใช่ไหมแทนที่ไฟมันจะวิ่งไปตามเส้นลวด มันเกิดกระโดดข้าม อ่ามันเกิดกระโดดข้าม มันไม่ไปตามเส้นลวดแล้วมันกระโดดข้ามทีนี้ไฟมันอาจจะมาแรงเกินหรือว่ามันอาจจะมาไม่พอมาไม่ตรงนะครับเพราะว่าไฟมันกระโดดข้ามถึงกันเพราะว่ามันโดนความชื้นโดนฝุ่นเกาะโดนน้ำโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับไฟมันกระโดดหากันนี่แหละปัญหามันจะเกิดตอนนี้ นะครับตอนที่เราล้างรถตอนที่เราขับผ่าฝนตอนที่ฝุ่นเกาะเยอะๆมีความชื้นแน่นอนไฟมันกระโดดข้ามกันแล้วมันก็จะเกิดเป็นปัญหาไฟไม่ชาร์จพอไฟไม่ชาร์จปั๊บอ้าวอะไรเกิดขึ้นล่ะทีนี้ท่านก็ไปเปลี่ยนแผ่นชงแผ่นชาร์จนะไปโทษกล่องโน่นแหละนะกล่อง ซี ดี อง ซี ดี ไอ นะครับทุกท่านนะอ่า ทีนี้ ถามว่าในเคสกรณีแบบนี้เราสามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้ก็คือพยายามหาพลาสติกมาแงะออกแงะให้มันห่างกันก่อน แงะเอาพลาสติกมาแงะให้มันห่างกันก่อนแงะให้มันให้มันห่างนะไม่ให้มันติดกันไงไม่ให้มันติดกันแงะให้มันห่างพอมันห่างปั๊บทำไง ถ้าใครมียูยูริเทนนะครับยูริเทนในที่เคลือบผิวไม้เคลือบแข็งผิวไม้ยูริเทนเคลือบเลยไฟมันจะไม่กระโดดข้ามกันนะครับไฟมันจะไม่กระโดดข้ามกันเพราะว่ามันมีสารเคลือบเพราะว่าทุกเส้นเนี่ยเขาเคลือบยูริเทนมาแล้วจากโรงงานนะครับอ่าทีนี้ถ้าหากว่าใครไม่มียูริเทนทำไงดีอะนะครับทำยังไงถ้าไม่มียูริเทนทำไง เอาแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์พ่นเคลือบเลย แลกเกอร์พ่นเคลือบเลยเพราะว่าเราเคย เคยเจอในอ่า มัดไฟเนี่ยเราเคยเจอปัญหามันถลอกเพราะว่า เศษสปริงสตาร์ทของเวฟร้อยสิบไอเนี่ยมันขาดนะใครก็ตามที่ใช้ เวฟร้อยสิบไอที่สปริงสตาร์ทขาดเนี่ยอย่าปล่อยไว้นานเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานเศษสปริงมันจะถูกแม่เหล็กดูดมา พอมันดูดมาปั๊บมันก็มาติดมันก็มาขูดเนี่ยทำให้มันถลอกนะก่อนที่มันจะลามไปแผ่นชาร์จแล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับทุกท่านนะให้รีบทำการแก้ไขแต่ในเคสนั้นมันถลอกแบบนี้มันถลอกเส้นเดียว เส้นเดียวแบบนี้เราก็ ล้างทำความสะอาดดีๆก็พ่นแลกเกอร์เคลือบ สามสี่ รอบนะก็ใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกท่านแต่ในเคสแบบนี้นะต้องแงะ แงะให้มันเคลื่อนที่ออกจากกันก่อน นะให้มันห่างกันนิดนึงนะแล้วก็แลกเกอร์เคลือบ สามสี่ รอบหรือใครขยันก็เคลือบหลายๆรอบก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับก็นี่แหละปัญหานะ โดนน้ำแล้วไม่ชาร์จโดนความชื้นแล้วไม่ชาร์จหรือว่าชาร์จน้อยอะไรประมาณนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับสาเหตุมันเกิดมาจากใส่น็อตพัดลมยาวผิดปกตินะใส่น็อตพัดลมยาวนะมันก็เลยเข้ามาครูดเข้ามาแทงพวกนี้นะครับทุกท่านนะ ถามว่ารถคันนี้เหรอเขาแก้ไม่หายเขาถึงขายให้ผมนี่แหละถ้าเขาแก้หายรับรองว่ามันไม่อยู่สภาพนี้ก็แล้วกันแต่รถมาที่ผมผมเคลียร์นอกยันในอยู่แล้วนะกะว่าจะไว้ใช้แหละคันนี้นะอ่านะครับเอาละนะครับในคลิปนี้อธิบายเท่านี้ก็แล้วกันสวัสดีทุกท่านครับ